Camp Step สวัสดีค่ะทุกคน พาทุกคนเปิดประตูสู่ธรรมชาติค่ะ นี่คือต้นมะกอกนาที่บ้านค่ะ เก็บไปดองแซ่บๆเลยค่ะ มะกอกต้นนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ลูกดกด้วยค่ะ พาทุกคนลัดเลาะชมธรรมชาติรอบบ้านค่ะ นี่เป็นต้นทองอุไรหน้าบ้านค่ะ สวยงามเลยค่ะ พาชมดอกไม้สวยๆกันก่อนค่ะ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ นั่งจิบกาแฟไปมองดอกไม้ไปเพลินๆเลยค่ะ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วบรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ นี่คือนกนางแอ่นค่ะ ที่นี่จะมีนกเยอะนะคะ แตกต่างสายพันธุ์กันไป เพราะที่นี่จะมีบ่อกุ้งบ่อปลาเยอะค่ะ จะมีนกนางแอ่น นกนางนวลนะคะ แล้วก็นกเป็ดน้ำหรือนกเป็ดผี นกกาน้ำด้วยนะคะ ส่วนนกเป็ดน้ำหรือนกเป็ดผีเนี่ยเขาจะชอบดำผุดดำว่ายนะคะ โผล่ตรงนู้นตรงนี้เพราะว่าเขาจะคอยกินลูกกุ้งลูกปลาค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ